ราชประเพณีแต่โบราณมา เมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชทรงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยการสถาปนาพระอาราม ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระอุโบสถ พระวิหาร ศาลาการประเรียน และเสนาสนะสำหรับพระสงฆ์ได้ปฏิบัติศาสนกิจ โดยมีการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในการฉลองพระอารามเมื่องานก่อสร้างสำเร็จลุร่วง ต่อมาได้มีพิธีเนื่องด้วยการบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ และการสร้างหรือบูรณะอุโบสถใหม่เพิ่มขึ้น คือพิธียกช่อฟ้า และพิธีฝังลูกนิมิต ช่อฟ้าเป็นเครื่องประดับหลังคาบริเวณหน้าบันของอุโบสถหรือวิหาร เมื่อจะติดตั้งช่อฟ้าประธานของอุโบสถใด จะทำพิธียกช่อฟ้า มีการสังเวย ตั้งเครื่องพลี และมีการสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ ส่วนลูกนิมิตคือลูกหินกลม ใช้ฝังเป็นเครื่องหมายเขตสีมาของอุโบสถ คือเขตที่สงฆ์กำหนดขึ้น ให้เป็นที่ประชุมของสงฆ์กระทำสังฆกรรมต่างๆ พิธียกช่อฟ้าและฝังลูกนิมิตนี้ จึงเป็นงานสำคัญของวัดโดยทั่วไป นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกช่อฟ้าและฝังลูกนิมิต ทั้งของพระอารามหลวงและวัดราชในท้องถิ่นต่างๆ ตามที่มีผู้กราบบังคมทูลพระกรุณาเชิญเสด็จพระราชดำเนิน และมีพระบรมราชวินิจฉัยว่ามีความเหมาะสม การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกช่อฟ้าและฝังลูกนิมิตนี้ มีเฉพาะพิธียกช่อฟ้าหรือฝังลูกนิมิตบ้าง มีทั้งสองพิธีในคราวเดียวกันบ้าง และบางครั้งมีพิธีเททองหล่อพระประธานด้วย ลำดับการพิธียกช่อฟ้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปิดทอง ทรงพระสุราย ทรงเจิม ทรงผูกผ้าสีชมพู ทรงคล้องมาลัยที่ช่อฟ้าแล้ว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจับสายสูตร เชิญช่อฟ้าขึ้นประดิษฐานที่ยอดหน้าบันพระอุโบสถ หรืออุโบสถ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานประโคมฆ้องชัย สัง แตร บันเดาะและดุริยางค์ ในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นแม่กองอำนวยการบูรณปฏิสังขรณ์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อการปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีงานพระราชพิธียกช่อฟ้าพระอุโบสถ และฉลองพระอารามในคราวนั้นด้วย ส่วนพิธีฝังลูกนิมิตนั้น มีลำดับพิธีคล้ายคลึงกับพิธียกช่อฟ้า คือเมื่อทรงพระสุราย ทรงเจิม ทรงปิดทองลูกนิมิตแล้ว จึงทรงตัดสแรกลูกนิมิตเป็นเสร็จพิธี การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกช่อฟ้าและฝังลูกนิมิตนี้ มีพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติโดยสม่ำเสมอคือ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้ว จะทรงพระกรุณาเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น โดยทั่วถึงด้วย